สวัสดีครับผมยาจาก ROCKYHOPPER and HOME G.Y.M นะครับ อี พี นี้เราจะมาพูดถึงนักเพาะกายในตำนานอีกคนหนึ่งนะครับในยุค เก้าสิบ ก็น่าจะอยู่ในช่วงของยุคเดียวนะครับกับนักเพาะกายที่ดังในสมัยนั้นก็คือดอเรียนเยต ลีลามาดา แฟตวินเลอร์ ชอนเลส แล้วก็รอนนี่โคแมนนะครับที่จริงแล้วก็จะมีนักเพาะกายอีกหลายคนนะครับนะที่มีชื่อเสียงและโด่งดังนะฮะตั้งแต่ยุคนั้นถึงยุคนี้เลยนะครับเพราะในยุค เก้าสิบ เนี่ยถือว่ามีนักเพาะกายที่มีชื่อเสียงกันเยอะมากนะครับผมขอยกตัวอย่างมาประมาณเท่านี้แล้วกันนะครับส่วนนักเพาะกายที่ผมจะมาพูดกันใน อี พี นี้เขาเป็นหนึ่งในนักเพาะกายที่ได้รับฉายาว่า The Monster หรือ The Big Muscle นั่นเองในสมัยนั้นนะครับเพราะด้วยรูปร่างของเขาที่เต็มไปด้วยมัดกล้ามที่ใหญ่โตแล้วก็สมส่วนจึงทำให้เขาได้รับฉายานี้มานั่นเองนะครับคราวนี้นะครับเรามาทำความรู้จักกันว่านักเพาะกายคนที่ผมเกริ่นตั้งแต่ต้นเนี่ยเขาเป็นใครนะครับ เขาก็คือ DENNIS JAMES นั่นเองนะครับถ้าเกิดว่าคนไหนเนี่ยได้ติดตามกีฬาเพาะกายตั้งแต่ยุค เก้าสิบ ลงมานะครับก็น่าจะคุ้นหน้าคุ้นตาดีอ่ะคราวนี้เรามาดูรายละเอียดของประวัติของเขาก่อนนะครับว่า DENNIS JAMES ประวัติเขาเป็นยังไงนะครับ DENNIS JAMES นะครับหรือว่าชื่อจริงเขาเนี่ยก็คือเดนิสไทรอนเจมส์เกิดวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยเก้า นะครับปีนี้เขาก็อายุ ห้าสิบหก ปีพอดีนะครับเขาเกิดในเมืองไฮเดนเบิร์กประเทศเยอรมนีสูง ห้าฟุตแปดนิ้วหรือว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง เซนติเมตรน้ำหนัก สองร้อยห้าสิบแปด ปอนด์หรือว่า หนึ่งร้อยสิบเจ็ด กิโลน้ำหนักนี้น่าจะอยู่ในช่วงที่เขายังแข่งอยู่นะครับณปัจจุบันก็น่าจะลดลงมาหน่อยหนึ่ง DENNIS JAMS นะครับในวัยเด็กเนี่ยเขาเป็นคนที่ชอบเล่นกีฬามากนะครับทำให้ร่างกายของเขานี่ค่อนข้างที่จะแข็งแรงกว่าเด็กรุ่นเดียวกัน DENNIS JAMS เริ่มเพาะกายนะครับตั้งแต่อายุ สิบแปด ปีหลังจากฝึกซ้อมจนร่างกายเขามีมัดกล้ามมากขึ้นใหญ่ขึ้นสมส่วนขึ้นเขาก็เหมือนนักเพาะกายคนอื่นนะครับก็คือเข้าประกวด ในการแข่งขันต่างๆไม่ว่าทั้งในประเทศแล้วก็นอกประเทศหลังจากนั้นนะครับค่อยๆไต่ขึ้นมาจนเขาได้แชมป์แรกนะครับในปี หนึ่งเก้าเก้าสี่ ในรายการนาป้านะครับ Mister Universe Medium Tall นะครับเพราะว่าด้วยลีลาของเขาเนี่ยในการโพสท่านะซึ่งแตกต่างจากผู้เข้าแข่งขันคนอื่นนะครับจึงทำให้ DENNIS JAMS เป็นที่สนใจมากๆนะครับทั้งผู้เข้าชมแล้วก็คณะกรรมการนั่นเอง เดนนิสเจมส์ในการที่เขาเข้าแข่งขันในแต่ละรายการเขามักจะเป็นที่จับตามองนะครับของทุกๆคนเลยเพราะว่าด้วยขนาดกล้ามเนื้อของเขาที่มีขนาดใหญ่โตนะครับอย่างที่ได้เกริ่นเอาไว้ตั้งแต่ต้นนะครับ ถ้านึกไม่ออกเนี่ยลองเปรียบเทียบกับแชมป์มิสเตอร์โอลิมเปียแปดสมัยอย่างรอนนี่โคแมนดูนะครับ เขาเนี่ยจะมีขนาดมัดกล้ามคือจะใกล้เคียงไม่ใช่ใกล้เคียงอย่างเดียวคือแทบจะเท่ากันเลยหรือว่าบางปีนะครับ เดนนิสเจมส์เนี่ยจะใหญ่กว่ารอนนี่โคแมนด้วยนะครับแต่กลับกันบนเวทีเดนนิสเจมส์กลับทำผลงานออกมาได้ไม่ค่อยดีมากเท่าไหร่นะครับอย่างเช่นการที่เขาขึ้นประกวดในรายการใหญ่ๆก็มี รายการ Arnold Classic ที่ได้อันดับดีที่สุดของเดนิสเจมส์ก็คืออันดับที่สามในปี สองพันหนึ่ง และต่อมารายการใหญ่อีกรายการก็คือรายการมิสเตอร์โอลิมเปียอันดับที่ดีที่สุดของเดนิสเจมส์ก็คืออันดับที่สี่ได้ในปี สองพันสาม แล้วก็เว้นยาวมาเลยนะครับจนมาแข่งรายการมิสเตอร์โอลิมเปียอีกครั้งนะครับแต่ในรุ่นมาสเตอร์อันนี้ก็จบได้ในอันดับที่สามนะครับในปี สองพันสิบสอง หลังจากที่เดนิสเจมส์ได้แข่งขันในรายการมิสเตอร์โอลิมเปียรุ่นมาสเตอร์เสร็จในปี สองพันสิบสอง ที่เขาได้อันดับที่สาม เขาก็ได้ประกาศ retire จากการแข่งขันเพาะกายไปนะครับ คราวนี้เรามาดูกันนะครับว่าตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงที่เขาประกาศ retire ในปี สองพันสิบสอง เนี่ยเดนิสเจมส์เขาได้ผ่านรายการแข่งขันอะไรมาบ้างนะครับ ที่จริงแล้วนะครับเดนิสเจมส์เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะผูกพันกับประเทศไทยอยู่ในช่วงระยะหนึ่งนะครับเพราะว่าเขาได้เคยมาอยู่ในเมืองไทยนะครับแล้วก็เปิดยิมที่ไทยด้วยนะครับที่พัทยาช่วงประมาณปี สองพัน นะครับยิมที่เขาเปิดนะครับชื่อ Universe Gym นะครับนะในช่วงนั้น และที่สำคัญก็คือเดนิสเจมส์เนี่ยได้มีภรรยาเป็นคนไทยด้วยนะครับแล้วการที่เดนิสเจมส์ได้มาอยู่เมืองไทยนะครับทำให้เขาได้เป็นโค้ชฝึกซ้อมให้กับนักเพาะกายในตำนานคนหนึ่งนะครับของประเทศไทยเลยนั่นก็คือดร.สิทธิเจริญฤทธิ์หรือว่าพี่โอสิทธิเจริญฤทธิ์ที่หลายๆคนรู้จักกันนั่นเองนะครับ ดูจากขนาดตัวนะครับที่ถ่ายรูปคู่กันระหว่างเดนิสเจมส์แล้วก็พี่โอสิทธิเจริญฤทธิ์ก็น่าจะเห็นนะครับว่าความใหญ่โตของเดนิสเจมส์มันใหญ่โตมากขนาดไหนนะครับส่วนเรื่องการฝึกซ้อมไม่ต้องห่วงครับว่าความเข้มข้นสูงมากๆนะครับดูจากสีหน้าของพี่โอแล้วก็น่าจะรู้นะครับว่ามันเข้มข้นมากขนาดไหนนะครับ หลังที่ DENNIS JAMES นะครับได้ประกาศ retire ในการแข่งขันเพาะกายไป เขาก็ไม่ได้หายไปจากวงการเพาะกายหรือว่ากีฬาชนิดนี้เลยนะครับ เขาก็ยังอยู่ในแวดวงกีฬานี้อยู่ แต่เปลี่ยนบทบาทนะครับเป็นเทรนเนอร์นะครับหรือเขาเรียกว่าเป็นโค้ชของนักกีฬานั่นเอง นักกีฬาเพาะกายหรือว่านักกีฬาที่เคยผ่านมือของ DENNIS JAMES ก็มีหลายคนนะครับ แต่หนึ่งในนั้นก็คือบิ๊กรามี่ที่เขาเนี่ยได้เป็นแชมป์มิสเตอร์โอลิมเปียคนล่าสุด แล้วก็เป็นแชมป์ติดต่อกันถึง สอง สมัยนะครับ ก็ได้ผ่านมือ DENNIS JAMES ในการเป็นโค้ชมาแล้วนะครับ DENNIS JAMES เขาไม่ได้เป็นแค่โค้ชให้กับนักกีฬาเพียงอย่างเดียวนะครับ เขายังทำอีกหลาย ๆ อย่าง อย่างเช่น เขาทำธุรกิจเกี่ยวกับอาหารเสริมในแบรนด์ของเขาเองที่ชื่อว่า ดี เจ Nutrition แล้วเขายังเป็น commentator เป็นพิธีกรให้กับรายการแข่งขันเพาะกายในรายการต่างๆ รวมถึงเขายังทำรายการในช่อง YouTube ที่ชื่อว่า The Minute Podcast Keeping It Real ที่จะเชิญนักกีฬาหรือคนที่อยู่ในแวดวงที่เกี่ยวข้องกับกีฬาเพาะกายมานั่งพูดคุยกันทำให้คนที่ชื่นชอบกีฬาเพาะกายหรือว่าคนที่สนใจเข้ามาติดตามเกือบ หนึ่งแสน คน ถือว่าเป็นการทำรายการในช่อง YouTube ที่มีคนตอบรับค่อนข้างที่จะเยอะมากเลยทีเดียวนะครับ และสิ่งที่สำคัญที่เป็นที่มาของชื่อใน อี พี นี้นั่นก็คือ DENNIS JAMES ชายที่กล้าออกมาพูดความจริง ความจริงที่ DENNIS JAMES เขาออกมาพูดหรือว่าออกมาเปิดเผย นั่นก็คือเขามาพูดเกี่ยวกับสารกระตุ้นในวงการกีฬาเพาะกายนั่นเองนะครับ DENNIS JAMS เนี่ยถือว่าเป็นคนแรกๆที่กล้าออกมาพูดในเรื่องนี้ เพราะว่าหลายๆคนก็น่าจะรู้นะครับว่าสารกระตุ้นน่ะมันเป็นสิ่งต้องห้ามในวงการกีฬา แต่ก็ยังมีการใช้อยู่กันเป็นประจำ ไม่ใช่แค่นักกีฬาเพาะกายอย่างเดียว มันรวมถึงทุกๆกีฬาที่ต้องใช้ร่างกายอย่างหนักในการฝึกซ้อมหรือการแข่งขัน แต่กลับไม่มีใครกล้าออกมาพูดความจริงเกี่ยวกับเรื่องสารกระตุ้นนี้นะครับแม้กระทั่งนักกีฬาบางคนใช้ก็ยังไม่กล้ายอมรับนะครับว่าตัวเองใช้ เพราะในวงการกีฬายังไม่มีการเปิดรับในเรื่องนี้ ถ้าเขาเปิดเผยออกมา เขาก็อาจจะมีสิทธิ์ที่จะโดนแบนจากกีฬาชนิดนั้นไปตลอดชีวิตเลยก็ได้นะครับ แต่ DENNIS JAMS เขาก็ไม่คิดเช่นนั้นนะครับ การที่เขาออกมาเปิดเผยเกี่ยวกับเรื่องนี้เนี่ย เขาอยากให้ทุกคนได้รู้ความจริงว่าไอ้คำว่าสารกระตุ้นจริงๆแล้วมันคืออะไร มันคือสิ่งที่วิเศษอย่างที่หลายๆคนคิดหรือมันเป็นตัวร้ายที่ทำลายร่างกายของเรากันแน่ DENNIS JAMS ได้ออกมาพูดไว้ทั้งหมดนะครับ ทุกอย่างตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงระดับการแข่งขัน ว่าจะต้องใช้อะไรตัวไหน ซึ่งหลายคนในช่วงแรกก็มีแต่คนออกมาต่อต้านกับการกระทำของเขา เพราะในยุคสมัยหนึ่งเนี่ยสิ่งนี้คือสิ่งต้องห้ามไม่ควรพูดออกมาหรือว่าเปิดเผยออกมาต่อสาธารณชน DENNIS JAMES ก็เคยได้พูดไว้นะครับว่าการที่เขาออกมาพูดเปิดเผยนั้นเพื่อให้คนได้รับรู้ความจริง ทั้งคนที่ชอบหรือไม่ชอบเกี่ยวกับสารกระตุ้น เพราะการที่เขาออกมาพูดก็ใช่ว่าเขาจะสนับสนุนให้ทุกคนต้องใช้มันนะ แต่เพื่อให้คนทั่วไปหรือคนที่ต้องการที่จะใช้ได้รู้ความจริง จะได้ไม่ต้องไปเสียเวลาในการลองผิดลองถูก การที่ได้รู้ข้อมูลที่แท้จริง มันเป็นผลดีต่อผู้ที่สนใจหรือคนที่คิดที่กำลังจะใช้ ไม่ว่าจะเป็นคนทั่วไปหรือระดับนักกีฬาที่เข้าทำการแข่งขัน ข้อมูลที่เขารู้จะเป็นสิ่งที่ช่วยในการตัดสินใจ ว่าเขาจะใช้หรือไม่ใช้ มันก็เป็นสิทธิ์และเป็นการตัดสินใจของเขาเอง เป็นยังไงบ้างครับสำหรับประวัติของ DENNIS JAMS และสิ่งที่เขากล้าที่จะออกมาพูด แล้วก็เปิดเผยความจริงออกมา ผมว่าสมัยนี้เนี่ยข้อมูลเป็นสิ่งที่สำคัญ การที่ว่าดีหรือไม่ดี เราก็ควรที่จะรู้นะครับว่าสิ่งที่มันดีเนี่ยมันดีแบบไหน และสิ่งที่มันไม่ดีเนี่ยมันไม่ดีเพราะสาเหตุอะไร มันจะทำให้เราเนี่ยเข้าใจในสิ่งต่างๆมากขึ้นนั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือทั้งหมดนะครับของใน อี พี นี้ข้อมูลไหนที่ตกหล่นหรือว่าอันไหนที่ทำผิดพลาดไปก็ต้องกราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกคนนะครับ ที่เข้ามาดูตั้งแต่ต้นจนจบนะครับ แล้วเจอกันใน อี พี ต่อไปนะครับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง ROCKYHOPPER and HOME G Y M ด้วยนะครับ